สำคัญของอาแปะเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยฮะมียันครับ ยันฟ้าประทานพรถือว่าเป็นยันศักดิ์สิทธิ์ที่อาแปะเขียนนะฮะเขียนกับมือเลยแล้วก็ออกแบบนะครับในยันตรงนี้เขาบอกว่ายันเนี่ยนะฮะเป็นการสื่อของอาแปะเนี่ยนะครับกับเทพทีกง สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็น EP ที่ 3 ละนะครับผมอาจารย์โด่งลายนิมิตนะฮะกับรายการท่องสยามกับอาจารย์โด่งลายนิมิตนะครับรายการผมจะพานะฮะทุกท่านเนี่ยมาสักการะนะครับมาไหว้พระนะครับแล้วก็มาพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่จะนำพาเราเนี่ยให้มีความสุขความเจริญมีการค้าขายที่ดีนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะฮะสำหรับสายมูทุกท่านเนี่ยนะครับก็ตามมานะครับวันนี้เนี่ยผมจะพามาพบกับนะฮะเทพศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งนะครับที่ไหว้แล้วเนี่ย เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตมากๆและที่สำคัญนะฮะขอพรได้นะครับและนะฮะใครที่ค้าขายใครที่ทำธุรกิจเนี่ย ฟังนะฮะต้องฟังต้องดูคลิปนี้นะครับซึ่งเทพองค์นี้นะครับผมถือว่าเป็นเทพสำหรับผมนะครับ เป็นเทพที่ผม นับถือแล้วก็มีการบูชาตั้งแต่ผมทำธุรกิจมานะครับหลายที่แล้วรู้สึกว่าผมทำเนี่ยดีจริงๆธุรกิจผมดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เป็นสิริมงคลกับธุรกิจผมมากๆนะฮะวันนี้ตามผมมานะครับมาดูกันว่าจะเป็นเทพองค์ไหนหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดตามผมมานะครับ ครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะครับที่ศาลานาทีทองสิริหรือว่าศาลาของเซียนแปะโรงสีนะครับนี่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยเราจะเข้าไปไหว้กันนะฮะเซียนแปะโรงสีเนี่ยหลายท่านนะฮะบางท่านก็เรียกว่าอากงนะครับบางท่านก็เรียกว่าเซียนแปะโรงสีนะครับซึ่งท่านเซียนแปะโรงสีเนี่ยนะฮะก็เป็น มีตัวตนจริงๆนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะที่วัดมะขามแห่งนี้นะครับถือว่าเป็น ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าจอมขมังเวทแต่ว่าของอาแปะเนี่ยไม่ใช่จอมขมังเวทนะครับถือว่าเป็น ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าเป็นเซียนด้วยซ้ำนะครับซึ่งอาแปะโรงสีเนี่ยเป็นคนที่อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ผูกพันกับวัดมะขามเนี่ยมายาวนานนะครับแล้วก็ร่วมพิธีต่างๆร่วม งานต่างๆนะครับจนประกอบจนการช่วยเหลือ ชาวบ้านนะครับให้ คำแนะนำนะครับเป็นผู้ที่แนะนำในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ยท่านอาแปะท่านเซียนแปะเนี่ยนะครับจะเก่งมากเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยใครเมื่อก่อนใครมีปัญหาอะไรใครมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรมาหาอาแปะอาแปะก็จะช่วยแนะนำนะครับแล้วก็จะช่วย ให้พร นะครับช่วยแนะนำช่วยให้พรช่วยแก้ไขเรื่องฮวงจุ้ยกันเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดว่า สิ่งที่อาแปะแนะนำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆแล้วที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ย ขายดีเป็นสิริมงคลมีโชคลาภให้กับชีวิตนี่แหละฮะ คนย่านนี้คนบริเวณนี้นะครับชาวบ้านเนี่ยก็เลยนับถืออาแปะมากๆนะฮะแล้วอาแปะก็ได้ เสียชีวิตใน เดือนมกราคมของพ.ศ. 2527 นะครับหลังจากที่อาแปะเสียชีวิตเนี่ยชาวบ้านก็ร่วมกันนะครับแล้วก็ตั้งเป็นศาลของอาแปะ นะครับซึ่งสร้างมาเป็นศาลที่วัดมะขามแห่งนี้และชาวบ้านเนี่ยก็มากราบไหว้กันนะฮะเนื่องจากว่าอาแปะเนี่ยสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นคนดีครับแล้วก็เป็นคนที่มีฌานพิเศษนะฮะมีฌานพิเศษแล้วก็เป็นคนที่ปฏิบัติดีช่วยเหลือคนมาตลอดหลายคนเขาบอกว่าอาแปะเนี่ย เป็นร่างทรงหรือสามารถสื่อ นะครับกับ เทพทีกงได้ด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่พูดมาซึ่งการขานกล่าวพูดมาเนี่ยถือว่ามีข้อมูลอย่างชัดเจนนะครับและที่สำคัญนะฮะสายมูนะครับหรือคนที่ค้าขายต้องไหว้ให้ได้นะฮะอาแปะเนี่ย ใครไหว้เขาบอกว่าจะเป็นทำให้เราเนี่ยค้าขายดีจะขายดีจะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะฮะมีโชคมีลาภอยู่อย่างต่อเนื่องทำให้ชีวิตราบรื่นนะครับ ฟังผมไม่ดีนะฮะถ้าใครยังไม่เคยไหว้ต้องมาไหว้แต่ถ้า ใครไม่ได้มาไหว้ ไหว้พร้อมผมไปเลยวันนี้นะครับและก็ขอเป็นสิริมงคลนะฮะการไหว้เซียนแปะเนี่ย ผมบอกนิดนึงนะครับ ห้ามบนบานศาลกล่าวเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอาแปะเนี่ยไม่ได้ชอบคนติดสินบนนะฮะห้ามบนบานให้ขอกันตรงๆใครอยากจะได้อะไรขออาแปะตรงๆเลยขอและถ้าได้ตามที่ขอแล้วเนี่ยให้กลับมาไหว้ใหม่นะครับกลับมาไหว้ใหม่เนี่ยก็อาจจะถวายมีส้ม5ผลมีน้ำชา5แก้วนะครับ มีพวงมาลัยมีธูป5ดอกนะครับพวงมาลัยดอก เป็นดอกไม้ปลอมนะฮะก็มาถวายท่านได้หรือนำสิ่งอื่นมาถวายก็ได้ที่เป็นผลไม้มงคลก็ได้แต่ห้ามถวายเนื้อนะครับเพราะว่า อาแปะเนี่ยท่านไม่ทานเนื้อนะครับ สำหรับไฮไลท์เลยนะครับวัตถุมงคลที่สำคัญของอาแปะเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยฮะมียันครับ ยันฟ้าประทานพรถือว่าเป็นยันศักดิ์สิทธิ์ที่อาแปะเขียนนะฮะเขียนกับมือเลยแล้วก็ออกแบบนะครับในยันตรงนี้เขาบอกว่ายันเนี่ยนะฮะเป็นการสื่อของอาแปะเนี่ยนะครับกับเทพทีกงซึ่งเป็นการเขียนยันออกมาในลักษณะนี้นะครับซึ่งยันเนี่ย ไปบูชาที่บ้านบูชาที่ร้านค้า ถือว่าจะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ การบูชายันนะฮะ เรานำยันที่ได้จากวัดเนี่ยนะครับกลับบ้านเนี่ยอันดับที่หนึ่งเลยนะครับก่อนที่จะแขวนยันเนี่ยให้ขอจุดธูป16 ดอกขอเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเราก่อนนะครับว่าเราขอติดยันของอาแปะ ที่บ้านนะครับข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สองการติดยันให้หันหน้ายันออกทางหน้าบ้านหรือออกทางหน้าร้านค้าที่เราไปติดตรงนั้นนะครับ 3การติดยันเนี่ยนะฮะ ให้ มี กิมหวย นะครับ1คู่อยู่ข้างล่างของยันนะครับ ต่อไปก็คือมีธูป5ดอกนะฮะธูป5ดอกเนี่ยติดอยู่หรือปักก็ได้นะครับตรงข้างล่างของยันนะฮะแล้วก็มีพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยพลาสติกนะฮะซึ่งแขวนอยู่ข้างบนเป็นพวงมาลัยคู่นะแขวนอยู่เท่านี้เป็นการจบพิธีนะครับการบูชาก็อย่างที่ผมบอกนะฮะก็มีส้ม5ผลนะครับมีธูป5ดอกอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีน้ำชา5ถ้วยนะครับอยากจะขอพรอะไรก็ขอพรกับอาแปะได้เลยนะฮะ ซึ่งผมเชื่อมั่นนะครับจากผมเองจากตัวผมเองที่บูชาอาแปะเหมือนกันแล้วก็ผมค้าขายเหมือนกันนะครับผมค้าขายดีมาตลอดผมขายดีมาตลอดแล้วคนหลายคนเนี่ยที่ผมแนะนำไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาผมนะฮะหรือเป็นเพื่อนผมเป็นผู้ใหญ่ผมที่ผมแนะนำให้บูชาแปะโรงสีเนี่ยไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับเป็นการบูชาที่ เป็นสิริมงคลขอพรให้กับชีวิตนะฮะที่สำคัญนะครับใครที่ค้าขายเนี่ย ต้องบูชานะครับคุณขายดีแน่ๆลองดูนะฮะก่อนบูชาแปะนะฮะ และหลังบูชาแปะยอดขายของคุณจะขยับอย่างที่คุณ
เชิญครับทางขึ้นทางเข้าอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
นึกไม่ถึงเลย นะครับ ว่า ขึ้นไปได้ยังไงนะฮะอ่ะ
เชิญได้เลยครับ
สำหรับ
ไหว้ขอพรขอบารมีนะครับอากงเซียนแปะลงสีให้โชคดีให้เฮงๆนะครับ
สายมูนะครับ ต้องไหว้ นะครับต้องมาไหว้ที่นี่ถ้าใครมาไหว้ไม่ได้ที่นี่นะฮะ
เชิญครับมีชุดไหว้ของไหว้ก็ขึ้นมาไหว้ขอพรกันได้เชิญครับ
ไหว้พร้อมผมเลย นะครับวันนี้ ตามมาครับ ครับ ตอนนี้นะฮะผมก็ไหว้อากงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ถวายผลไม้9อย่างพร้อมกับหมากพลูนะครับแล้วก็พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็พอเราถวายเสร็จเนี่ย นะครับก็ลาผลไม้9อย่างเนี่ยนะฮะพร้อมกับทั้งหมดเนี่ยไป กินนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลพวงมาลัยก็อาจจะไปแขวนหน้าบ้านหน้ารถหรือหน้าร้านค้านะครับแล้วก็ได้ยันพร้อมกับรูปของอากงมานะครับนี่นะฮะได้ยันมาซึ่งเราจะนำยันนี้ไปติดที่ร้านหรือพกติดตัวใส่กระเป๋าเงินใส่เก๊ะแคชเชียร์ก็ได้ นะครับเชื่อมั่นได้เลยว่า ใครที่มาบูชาที่มากราบไหว้นะครับ อากงหรือว่าเซียนแปะโรงสีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีสิริมงคลให้กับชีวิตที่สำคัญก็คือใครค้าขายนะฮะ ต้องมาไหว้ให้ได้ นะครับผมเชื่อมั่นและ ได้พบเจอกับทั้งตัวเองนะฮะทั้งบอกกล่าวคนอื่นมานะฮะในเรื่องของการมาไหว้อากงเนี่ย เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งค้าขายดีนะฮะลองดูนะครับผมแนะนำอย่างยิ่งเลยต้องมานะครับลูกศิษย์ลูกหาผมหลายท่านก็ได้มาไหว้กันนะฮะซึ่งนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับซึ่ง ในแถวนี้เนี่ยมีอะไรดีๆเยอะเลยนอกจากนะครับมาไหว้อากงแล้วเนี่ยก็ต้องมาชิมอาหารนะครับโดยเฉพาะ กุ้ยช่ายนะครับใครที่รู้สึกว่าเป็นแฟนกุ้ยช่ายเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะฮะเลิศ อันดับหนึ่งเลยสำหรับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชิมตามมานะครับ ครับตอนนี้เนี่ยเรามาถึงที่ตลาด วัดสันเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละวันนี้มีอะไรบ้างนะฮะในตลาดวัดสันเจ้าเนี่ยมีของอร่อยเยอะมากแล้วก็มีของที่ขึ้นชื่อเยอะมากๆนะฮะถือว่าเป็นของดีเมืองปทุมก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะว่ามีอะไรบ้างแล้วไฮไลท์ของตลาดเนี้ยคืออะไรตามผมมาเลยนะครับ โอ้ตลาดสะอาดฮะตลาดสะอาด ปูพื้นด้วยสแตมป์คอนกรีตนะฮะถือว่าเป็นตลาดที่สะอาด แล้วก็เป็นตลาดที่มีของเด็ดๆนะครับนี่ก็นะฮะ ขนมใส่ไส้นี้ก็ อร่อยมากๆนะครับ ครับตอนนี้นะฮะผมมาถึงไฮไลท์ของตลาด ศาลเจ้าเลยนะฮะตลาดวัดศาลเจ้านี่ไฮไลท์ก็คือใครที่มาตรงนี้นะฮะหรือไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้ สั่งบางคนก็อาศัยสั่งเดลิเวอรี่ก็ได้นะครับที่นี้นะฮะถึงแล้วเจ๊มนกุ้ยช่ายนะฮะเป็นของดีเมืองปทุมเลยใครมาแถวนี้ใครผ่านมาแถวนี้นะฮะต้องมาซื้อให้ได้นะครับถือว่าอร่อยสุดๆซึ่งผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของร้านนี้เลยนะฮะของร้านเจมนเนี่ยแล้วก็ทุกครั้งที่มา ก็ต้องมาซื้อกุ้ยช่ายที่ร้านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อละนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็ซื้อมาเยอะแยะเลยนะครับก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ3กล่องร้อยถือว่าเป็นราคาที่โอ้ไม่แพงเอาซะเลยเทียบกับรสชาติเนี่ย คุ้มสุดๆนะครับที่สำคัญคืออร่อยมากๆหาทานยากนะครับซึ่งกุ้ยช่ายที่นี่ก็มีตั้งแต่กุ้ยช่ายมีไส้หน่อไม้นะครับมีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยมีไส้เผือกมีสาคูโอ้โหอร่อยมากนะครับเดี๋ยวต้องรีบ กลับไปทานกันแล้วนะครับ เอาละครับวันนี้นะฮะผมก็เดินตลาดแป๊บหนึ่งเนี่ยโอ้ได้ของมาเต็มเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะมาซื้อโตเกียวกรอบด้วยนะครับ นี่นะฮะนี่โตเกียวกรอบนะฮะร้านพิชยาของฝากนะครับถือว่า เป็นร้านดังอีกเจ้าหนึ่งของที่นี่นะครับเอาละ นะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็ได้มาทั้งทำบุญนะครับทั้งมาไหว้อาแปะโรงสีได้มาเดินตลาดได้มาซื้อนี่นะฮะกุ้ยช่ายด้วยนะครับนี่กุ้ยช่ายเจ๊มนนะครับ ก็สบายใจนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามผมเนี่ยนะครับ มีโชคมีลาภมีเงินทองไหลมาเทมานะครับค้าขายร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับคิดหวังสิ่งใดได้ตามหวังมีชีวิตที่ดีนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอย่างสูงสุด นะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า EP หน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนกันนะครับสำหรับการขอโชคขอลาภการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับวันนี้นะฮะผมอาจารย์โด่งลายนิมิตก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ <laughs> เยอะเลย